ค่ะเพื่อนๆ เราจะมายำชะอมกันนะคะ นี่ค่ะ ชะอมที่เรานึ่งสุกแล้ว มีผักนะคะ มีพริก มีข่า มีกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ ตอนแรกเราก็จะรูดชะอมก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะรูดชะอมก่อน แล้วเราก็จะไป นี่ค่ะ ชะอมก็เด็ดก้านเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตำพริกนะคะ ทีนี้เราก็ใส่พริกไป 5 เม็ดค่ะ ใส่กระเทียมไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข่าเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ยำชะอมแบบคนเหนือนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราตำพริกจะละเอียดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ชะอมเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ชะอมเข้าไป แล้วเราก็ใส่ปลาร้า 1 ช้อนนะคะ นี่ค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนนะคะ นี่ค่ะ ตำให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสไปครึ่งช้อนก็พอนะคะ นี่ค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เราก็จะตำให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นยำชะอมนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ JuthaChanel ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ นี่ค่ะ ยำชะอมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ ยำชะอมแบบคนเหนือค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยำชะอมของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ นี่ยำชะอมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ยำชะอมคนเหนือค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ JuthaChanel ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ เรามากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ มีน้ำพริก มียำปลากระป๋อง มีผัดหน่อไม้นะคะ มีผักบ้านๆ มากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ